อนใจเย็นกูสักก่อนแป๊บนึงนะ อ่านี่เลยมาสักเสริมคนคนไหนก่อน เอามาจะได้ขายของค้าขายดีจะได้เอาไปไล่ผีได้รู้ไหม
โอ้ยอาจารย์
อืม แหมมึงนวดกูสักกูเคล็ดเลยเสียวเจ็บเลย
เดี๋ยววันนี้เอาไหม
มาพอกูเคล็ดไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย รอเขาเจ็บเลย อ่ะนะ นั่งนั่งขัดสมาธิครับนั่งขัดสมาธิอ๋อนั่งขัดสมาธิเลยนั่งสบายสบายท่าสบายสบายเลยผมชอบนั่งท่าสบายท่านี้ผมไม่ชอบเท่าไหร่นะ ไอ้ฐานถึงความขลังเด้อนะ เอามา ถือไว้เดี๋ยวเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวกูเอาทองกัน วางไว้ใจเย็นเข็มวางไว้เอามาใกล้เด้อ เอาน้ำเอาเอาเอาเหล้ามาดิขอเหล้าหน่อยเอาเหล้าไปเปิดเหล้า โอเคใจเย็นง่ายง่ายมาก เราเหล้า เราทาหน้านิดนึง นะเป็นสิริมงคล เสริมพริก ดีนะชั่วกันสิ่งชั่วร้าย เราในแบบสมัยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทีนึง แต่มันก็เป็นอะไรที่ขลังมาก ความฝันอยากเปิดร้านเหล้าแต่กลายเป็นหมอผีเนาะ เจ๊เหล้า แผ่นทองไหม แผ่นทองมาก่อนแปะก่อนเลย กูลืมเลย นะอะไอโมนะนะพุทธาวะเขนันหันหันเราไม่ตั้งเราจะต้องต้องเมตตา โอ้ยเฮ้ยเอ้ยล็อก กูว่าเลย อิติอิติปิโสวิเศษอิอิเสเสวนังอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติพุทธสังฆวิมังอิมังกายะพันธนังอิสามิชโลชโลชลังเตเตชะเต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 ที่เราที่เรามันที่เราเราตันกันที่ลา ตัวพุทธังนะกันตังอุตนะโมพุทธายะ เอามา
โทษนะครับ
จับได้เลย มันคือจะวิชาที่ปลายเข็มลงมาอยู่นะบ่าซ้ายบ่าขวา เฮียยักษ์องค์ทั้งสี่ จิตดวงเด้ออธิษฐานดีๆในสิ่งที่อยากได้นะสมาธิจิตตื่นไปนะว่าเออเราอยากได้อะไรมีปัญหาอะไรนะ ชีวิตเราตอนนี้ติดอะไรต่างๆขอมันโปร่งมันเปิดนะอธิษฐานในใจเรานะทำจิตให้เป็นสมาธิแล้วมันจะเกิดความขลังเด้อ กูต้องยืนนะไอ้เหี้ยเขาสูงไง ชิบหาย ก็มันจะลุกโอเคกำลังดีจับลำโพง ตรงโอเค เอออย่างเงี้ยกำลังดีจับงานมาก ถ้าเนี่ย สัพพิโลภุสะภุภะจาระสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ได้กลับคืนมาร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าในสิ่งที่ได้ มีมีมีมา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  พุทธายะมะยะมะมะนะมะนะพุทธายะมะ อุอะอะอิอิอิอุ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 นะโมพุทธายะ นะมะติติชติเนเนเนอุ อุอะมะอะอุ นี่ถือไว้ เอายักษ์ ได้เลย หลับตานะทีนี้ยักษ์นะ โออะมาโอสังวิทาภูปายภาสัพพิโสกุสัพพุภาจักขสัพพะยะตังสันตังตังตังวิทิงกริตังสัยตังจัตุกนจาสันตังหิตังวิทิงกริตังนะมามิหันโออะมานะสันตังหิตังกึงกะเรโอ สิปสาเป็นตัวมาตัวสิบนะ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 โมพุทธายะปสิปสาเป็นตัวมะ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 วะโอสิปสาปสาเป็นตังกึงกังกึงตังสันตังสันตังวิทิงกะเรโอนะโมพุทธายะ ไปนะ เอา ไป เชิญ มีแล้วเหรอโอเค เอามาขนมนมเนยไว้แก้มกินกับกาแฟ ไว้ลงทงลงทาน ฮะ ก็ได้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  เอานะเดี๋ยวครูเปิดนี่ก่อนนะคุณใจเย็น ไม่ใช่กระตุ้นเท่าไหร่ซักไป เดี๋ยวเปิด เปิดข้างหลังว่ะหันหลังเลย หันหลังได้สักไหม นี่ก่อนเอาใบไม่ก่อนใบเออใบไม่ก่อนต้องเอาใบไม่กูดูก่อนเออทุกครั้งเออไม่ใช่
ดวงอาจารย์
ฮะ
สักพลิกดวง
ได้ได้ เขาไม่สักไม่เหรอสัก
สักด้วยพลิกดวงใช่อันนี้สักพลิกดวง
อ๋อสักด้วยเหรออ๋องั้นสักก่อนเลย สักสักหน้าใช่ไหมอ๋อโอเคเอาเอามาสักก่อน
แล้วก็เช็คด้วย
อ่าโอเคได้ได้ได้สักนะ เอามาได้ฮะ สั่นแล้ว
จ่ายตังค์
อะไร โอเคสักมานี่ตกใจฟังมันสั่นแล้วกูส่ง ระยองโอเคเอามาแล้วสักใจเย็นนะ เอาไปเอาเช็ดแอลกอฮอล์กันเช็ดแล้วนะโอเค เอาเอามาเอานี่มาถือไว้โอเค แม่กูยาวเลยใจเย็นสักก่อน เดินนะไปกูผักรักษาเด้อเออเอา ยีลาเอ้ย ทองอันนี้ไอ้ทองทองนี่ไงใช่ไหมไอ้บาสอันนี้มาเอาเข็มให้กูแป๊บนึงก่อนเอ๊ะกูอธิษฐานเข็มแป๊บนึงเฮ้ย เชิญครูอยู่ที่เข็มไหม ถือไว้แปะทองกันมา เอาเหล้ามา มานี่เดี๋ยว อืมอ่ะใครจะเดินทางมาก็เดินทางมาได้นะครับ ใครจะมาสักเข้ามาได้นะโอ้ยใช่มีเรเยนตี้มาว่าถูกหวยแน่เลยสัตว์งวดที่แล้วไอ้งวดที่หนึ่ง เจ็ดพอดีนี่ใช่ไหมหวยออกวันอาทิตย์ วันนี้วันนี้คนถูกหวยก็มากัน ถ้ากูใบ้หวยคงดังเนาะแต่กูใบ้หวยไม่เป็นไหมเฮียตัวเองโดนแดกเลยที่หายกูใบ้หวย อืมนะทองมา นะชาชาติกยนะสมาสุปยนะสัพพะโตนะเมนะเตตวยนะมะนะทุตวิปตะวิตุโต นะไอ้นโมพุทธานะเขียนไม่ได้ไม่ต้องมาเขียนต้องไม่ตามมันไม่ต้องลอยอูเอา อิติปิโสโควายมายังรักษา อิติปิโสเสสีเสเสพุทธังอิเมนังพุทธังอิโสตังวิปลังเมนังกายะพันลังอติถามิชโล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 เตเตเตตังตังตังเตสมเตตังตังสังจังที่รอทันลำทีละ อากาศะ เอามา จับไว้เด้ๆขอให้ดีเด้อ ไปบนดำผู้ผีปีศาจแรงต่างขอให้มันหลุดไปหมดไปเด้อ แล้วเนื้อนี้แค่เอาคิวสักก่อน เห็นนี่ดูดดูดน้ำหมึกดีเว้ย ดูดน้ำมันดี สังวสีโลปุสะโลกะจะอากาสะ อุอะมะอะอุนาสังเสโมส ติชเตนะ ทา เนี่ย ไม่ตังตังว่าเรื่องนี้ สามสี่ตึงสันตังกึ่งกังกังตึงกะเลยวันนี้วิกึ่งกะเลน ผู้ตุจุดแต่กึ่งกะเลย นะโมพุทธายะสันติกึ่งกังสันตังวิกึ่งกะเล จุดจุดตัดที่กึ่งกังสันตังกึ่งกังวิกึ่งกะเลสุจัตตะโมพุตังเปนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะมะปะทะจะปะกาสะ ลาสังสิโมสิโมลาสังลาสังสีอิติชติ อุวะสังวิทาปุวะยะกะอิสังสุโรปุวะจิวะนะนะมะนะ ที่จันติงอันตังตังตังอัคระยันตังกึงกะเลยาสุจตุจตังจตุสัตตังจตุสปังสปังจตังสันตัง ตุสปังยาสังเยติปิปิปุเยปิปิปุอะมังกะเลอุวะ ที่สันตังสันตังสันตังยันตังยันตังสันตัง กึ่งกะเลอุอะมะอะอุอะมะนะมะสังสันตัง สันตังสันตังนัตถังนะมังกึ่งกะเลอุอะจตุจตาสัพพังจสุจตาลาสังอุอะมะ อุปสโรปุสะอุอะจะ อุอะอุอะ สุจะอสัตตุปาทัสสะตปาสิติตะอะนะโมพุทธายะจะ จตุสัตตาสัพทังสัพพังลาสังสัสสุตา สังอุอะมะอะอุกะเลนะถึงสันตังสันตัง กะเลอุอุอะมะอะอุนะโมพุทธายะ จตุจะสุจะ สังสัพพังสัพปุปะติ ปะปุอะนะโมพุทธายะจะ สังตังขึ้นอะไรวะ ตัมา สัตตมามิหามิหังนามาอุอุมาอุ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  กึ่งกะ เลยอ่ะใหม่มานี่ ใกล้เด้อมานะ นะปังๆเด้อนะ ได้มาทีนี้เอาธูปมาหนึ่งดอก